ช้อน ก็มาที่นี่ได้เทาชมพูนะฮะสะดวกสบายแล้วฮะนี่
สบายแล้วแต่
อ๋อใช่ <laughs> เนี่ยไม่มีปัญหานี่ เชื่องอย่างนี้แล้วเพื่อนๆจะมีความว่าอะไรมากมายเลย เพราะเวลาอย่างแมงมุมตรงนี้ผมให้เพื่อนๆดูเลยแต่มันไม่มีพิษใช่ไหม นี่ผมให้ดูเลยเดิมของมันก็คือเป็นปลากัดอะเหมือนใช่ไหมเหมือนกบยางนะ อันนี้เขาเรียกกบอะไรครับ ก็เป็นไอเนี่ยฮะเป็น ตู้กล่องเนี่ย ผมให้ดูชัดเจนเลย
ใช่ครอบเขา
ครอบเขาอ๋อเนี่ย
ขาวอย่างนี้
ขาวอย่างนี้คือยังไง ถ้าวนไปก็หมด เนี่ยผมให้ดู ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพวกผมอีกแล้วนะฮะนายโดนี่ทางช่อง Dony Bmy ในรายการเที่ยวตลาดสัตว์เลี้ยงวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาที่ตลาดนัดจตุจักรโซนสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมนะฮะแต่นี่เพื่อนๆผมจะบอกว่าผมอยู่ที่ไหนตอนนี้ผมอยู่ตรงสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะฮะเพื่อนๆก็ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับเพื่อนๆที่จะ หาที่จอดรถง่ายๆนะฮะเพื่อนๆก็ มาจอดตรงนี้ได้แล้วก็เดินไปแป๊บเดียวนะฮะวันนี้เรารีบไปดูเลยว่าผมจะพาเพื่อนๆไปดูอะไรบ้างกลัวฝนตกนะฮะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเราออกมาแล้วนะฮะ ตรงนี้จะรถติดหน่อย ถ้าวันปกติมาจอดตรงนี้ได้แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อะไม่แนะนำครับแล้วก็เราก็จะเดินข้าม ถนนไปนะฮะนี่เจอโซนที่เราอยากเดินแล้วเดี๋ยวผม จะ เดินเร็วๆนะฮะเพื่อนๆเนี่ยยิงยาวเลย นะฮะ ก็วันนี้ก็อากาศดีนะฮะเพื่อนๆ ฝน ก็ยังไม่มาใจเย็นๆให้เดินเสร็จก่อน นะฮะ เนี่ยใครเพื่อนๆมี จะกินอะไรก็มาแวะตรงนี้ได้นะฮะเนี่ยตรงนี้แหละที่เราจะเข้าไปเดินนะฮะเนี่ย ตรงนี้รถเยอะมากเพื่อนๆควรหลีกเลี่ยงไปจอดข้างในนะฮะ เนี่ย ตรงนี้แหละที่เราจะเดินทุกวันนะฮะเนี่ยเพื่อนๆดู ตรงนี้นะฮะ เนี่ยพอเข้าไปอันนี้ เราก็จะ ถ้าตรงไปก็จะเจอบ้านไข่หวานซูชิแต่เนี่ยเราจะเดินตรงนี้ก่อน เนี่ยฮะ ผมจะเดินไวๆนะครับเพื่อนให้เพื่อนๆดู นี่ใครอยากได้ปลา ช้อน ก็มาที่นี่ได้ไม่ต้องมาวันพุธก็ได้มาทุกวัน มีทุกวันตรงนี้ฮะแต่ถ้าเป็นวันพุธเนี่ยมันจะพิเศษหน่อยสำหรับตลาดปลาตรงนี้
ตรงนี้จะมีแค่พุธเสาร์อาทิตย์
โอเคพุธเสาร์อาทิตย์ถ้าข้างในลานเล่ก็จะมีทุกวันนะฮะเนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้นะฮะ แล้วเนี่ย มีปลาถุงให้เพื่อนๆได้เลือกหาเลือกซื้อนะฮะนี่ปลากัด ตัวละ20 บาท ถุงละ20 บาทนะเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็เราจะแวะร้านนิดะ นี่ ร้านนิดะดีครับ นี่
ไลฟ์สวยๆนะครับ
<laughs> นี่ มีอะไรนะมีสวยๆนี่ เนี่ยโอ้โห มีเยอะแยะมากมายเลยวันนี้นะฮะนี่ ผมให้ดูเลยฮะเนี่ยพี่ให้ดูอันนี้เป็น
เทาชมพู
เทาชมพูนะฮะเพื่อนๆนี่สวยงามมากเลยไซส์นี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่
เทาเข้มเทาดำ อันนี้อยู่ที่700
700เองครับเพื่อนๆนี่ราคาไม่ถึงพันเลยเทาชมพูมันจะโตมาเป็นสีชมพูเลยใช่ไหม
ตรงหางจะเป็นสีอย่างเงี้ยครับแล้วก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ๋อนี่ครับ
เวลาเขาผลัดขนใหม่ก็จะออกสีชมพูครับ
เนี่ย พวกนี้สวยอยู่แล้วครับพวกนี้เนี่ย ยังไง เพื่อนๆมาได้นะฮะ
แต่สองตัวนี้ลูกค้าให้ฝึกไว้คือใส่โซ่คล้องได้เลย
อ๋อ มีฝึกให้ด้วยได้ไหมครับ
เที่ยวใช่ครับกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ฝึกไว้ให้เลย
อ๋อนี่เพื่อน
เชื่องหมดทุกตัว
เพื่อนๆมาซื้อเนี่ยสามารถที่จะคุยกับพี่เขาให้ฝากฝึกไว้นะฮะเคือปกติก็เชื่องอยู่แล้วแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่มั่นใจก็มาให้พี่เขาฝึก
ครับเนี่ย คือลูกค้าบางคน เขาอยากจะให้ทำอย่างนี้ฝึกแล้วก็เอาคล้องโซ่ไปได้เลย
นี่ฮะอันนี้ตอนนี้สะดวกสบายแล้วฮะนี่
สบายแล้วใส่โซ่เที่ยวได้เลย
เนี่ยเพื่อนๆดูว่าถ้าฝึกแล้วเนี่ยเห็นไหมเขาจะนิ่ง
ไม่มีวิ่ง
ไม่มีตื่นตกใจใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยปกติถ้ากระรอกอะถ้าเขายังไม่คุ้นเนี่ยเขาอาจจะตกใจ
วิ่งเลย
สัตว์เลี้ยงทุกชนิดนะครับไม่ว่าแมวหรืออะไรถ้ามันเปลี่ยนบ้านหน่อย
เนี่ยครับคล้องอย่างนี้ก็ไปเที่ยวได้เลย
ก็ตกใจเนี่ย นี่เพื่อนๆนี่อันนี้เอามากี่วันแล้วฮะคือถ้าปกติถ้าเพื่อนๆอยาก
ก็เริ่มจากตัวเล็กๆอย่างนี้ครับแล้วก็เขาซื้อไว้ฮะแล้วก็ฝากฝึก
ก็คือซื้อที่นี่ แล้วก็มาคุยฝากฝึกไว้ค่าใช้จ่ายอะไรก็คุยกันเองนะครับเพื่อน
แล้วแต่
แต่ผมบอกว่าคุ้มมากนะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะได้กระรอกที่ฝึก ที่นิ่งนะฮะ นี่ สวยงามเลย เนี่ยฮะ ครับขอบคุณมากครับเฮียพี่ดาวขอบคุณครับกินข้าวเหรอขอโทษขอโทษ นี่มาได้นะฮะเพื่อนๆอยากได้กระรอกก็เป็นร้านอีกร้านหนึ่งที่แนะนำนะฮะ เนี่ย แล้วก็เหมือนเดิมโซนนี้เราก็จะมา เห็นว่าตรงนี้มันจะมีกรงอะคริลิกนะฮะเพื่อนๆที่เป็นกรงกระจกใสอะคริลิกนะฮะนี่ดู ราคาไม่แพงเลยนะเพื่อนๆนี่ โอ้โหสวยงามมีเยอะแยะเลยนะฮะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้พวก อาหารที่เป็นของ สัตว์ ฟันแทะพวกหนูพวกกระรอกอะไรเงี้ยมาได้ที่นี่นี่ดูลูกวอลนัทลูกละ5 บาทเองเพื่อนๆเลี้ยงตัวเดียวอยากซื้อน้อยๆก็มาซื้อปีกอย่างนี้นะครับใช่ไหมเจ๊สวัสดีครับ
ค่ะ
นี่อ้าวเดี๋ยวก่อน แฮมสเตอร์25 บาทเองครับ
ค่ะ เริ่มต้น25ค่ะ
นี่เพื่อนๆตอนนี้กำลังเหมาะเลยที่จะเพื่อนๆจะมาหาจับจองและอันใจแอนนี่ฮะ
อันนี้แคะค่ะ50
อ๋อ50 บาทเหมือนกันหนูเพื่อนๆดู นะฮะมาได้มาได้ สวยงามเลยฮะ นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวเดินวันนี้คนเยอะหน่อยแต่เราก็พยายามเดินไปเรื่อยๆนะฮะเราไม่ต้องรีบเรามาที่นี่อ้าว พี่บ่าวไปส่งของ
สวัสดีครับผม
ส่งของ
ครับผม
โอเคโอเคใครอยากได้ปลา ถุง ที่เป็นถุงอย่างนี้ก็มาร้านพี่บ่าวได้ นะฮะ นี่ เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยก่อนนะฮะ นี่ฮะ นี่ ร้านพี่มนชัยก็มี sugar glider อยู่นะฮะ นี่อ้าวมองไม่เห็น วะอะลัยกุมสลามวะเราะมะตุลลอฮ์ นี่
ปลาเลยกูจ้า
วะอะลัยกุมสลามวะเราะมะตุลลอฮ์ครับนี่
เอาอะไรดีถ่ายไหนไหมถ่ายไหมกระรอกแดง
เดี๋ยวก่อน ผมให้ดูก่อนว่าที่นี่สแกนได้สบายไม่ต้องห่วง
ค่ะเทาแดงค่ะ
นี่ ไหนดูขอดูหน่อยครับ
มีเทามีแดงค่ะเทา
ผมเข้าข้างในได้ไหมครับนี่ขออนุญาตนะครับ
ได้ค่ะได้ ค่ะ
นี่ร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่
จ้าอันนี้
มีกระรอกเยอะมาก
กระรอกเทาท้องขาว
เทาท้องขาว
ค่ะ
เทาท้องขาวเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้400ค่ะ
400เองครับเพื่อนๆบอกได้ผมไม่มีเนี่ยคืออย่างนี้
บอกราคาได้ไหม
ผมอะให้เพื่อนๆเขารู้ในคลิปผมบอกราคาได้แต่ถ้ายังไงเพื่อนๆก็ติดต่อกัน ใช่ <laughs> เนี่ยไม่มีปัญหาผมพาเพื่อนๆมาให้ดูเป็นไกด์ก่อนว่าตรงไหน
อันนี้เป็นแดงท้องขาว
มีของยังไง อ๋อแดงท้องขาวก็มีนะฮะ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้เหรอคะแดงท้องขาว400จ้า
400เองครับเพื่อน
แล้วก็จะมีกระรอกสวน
ๆนี่กระรอกสวนก็มีตอนนี้นะ
กระรอกสวนอยู่ข้างหลัง
อ๋อ นี่ ไหน ได้ครับ อ๋อนี่ฮะ ก็มีนะฮะ
กระรอกสวนก็400ค่ะ
400 เหมือนกันเลย
ตัวนี้ไซส์สวย ใช
นี่
่
โอ้โห เดี๋ยวนะมาทีนี้ฝากเบอร์โทรถ้าลูกค้าจะมา
081
081
29
29
29
29
562ค่ะ
562 เพื่อนๆ
ร้านเจนุชค่ะ
และมาติดต่อก่อนก็ได้แต่ว่าทุกวันเปิดทุกวันเนาะ
ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ
นี่ มาดูได้ดูวิดีโอผมแล้วก็มาดูของจริง
ว่ายังไงคะ
นี่ไปขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดี
ดูเรื่อยๆ
นี่
ค่ะ
คลิป
เดี๋ยวเราไป เดินไปนะฮะ
เป็นยังไง
ไปลงยูทูบหน่อยจะได้ขายดีๆ
ขายดีไหม
นี่วันนี้คนเยอะมากเลยครับ นี่เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเลี้ยงและเชื่องอย่างเงี้ย นี่ เชื่องอย่างนี้แล้วเพื่อนๆจะมีความสุขแล้ว นี่ นะฮะเจ้าของไว้ไหนแล้วนี่ <laughs> ได้อย่างนี้แล้วมีความสุขเลยฮะ พี่ครับพี่ครับพี่ครับ ไม่ไปนะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อนี่วันนี้มีอะไรครับผม กระรอกเอ้ย
มีเทามีเผือก
เนี่ยใส่แบบเนี้ยครับ
เนี่ยวันนี้มีอะไรนะฮะ
มีเผือกมีเทา
มีเผือก นี่อันนี้คือเผือก
สระบุรี
นี่เผือกสระบุรีด้วย นี่กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
เดือนเดียว
เดือนเดียวโอ้ตัวใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆแค่เดือนเดียวเนี่ย
มีตัวผู้ตัวเมีย
มีทั้งตัวผู้ตัวเมียเพื่อนๆอยากได้
ไม่แพง
เพื่อนๆผมพาให้เพื่อนๆดูเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเพื่อนๆจะได้รีบดูรีบตัดสินใจมาเช้าเช้ามาตอนบ่ายเนี่ยมันจะหมดแล้วก็มันจะมีฝนด้วย
ใช่
นี่ ราคาก็ย่อมเยาไม่ถึง
สีขาว1,500
1,500เองฮะไม่ถึง 2,000 นะ
จะหมดหน้าแล้ว
นี้แดงภูเขา 800
แดงภูเขาตัวโตมาจะเป็นยังไงครับ
แดงทั้งตัว
มันจะเป็นสองแบบก็คือแดงทั้งตัวครับถ้าไม่แดงทั้งตัวก็จะกลายเป็นขาว
อ๋อนี่ครับเพื่อนๆนี่ผมให้ดูเลย
ก็จะมีเป็นพวกแดงสมิง
ราคาสวยงาม แดงสมิงที่เราเคยถ่ายนะนี่สีเขาสวยมากนะฮะ
หลังมันจะขึ้นสีขาว
นี่
วันนี้เหลือตัวเดียวขายไปแล้ว3ตัว
นี่ นี่
อันแปด
สวยงาม นี่
แล้วก็จะเป็นพวกดงปลาจีนยังอยู่
ดงปลาจีนก็มีใช่ไหมครับ
นี่ครับ
นี่เชื่องไม่กัดมือฮะ
เด็กก็เล่นได้
นี่ เด็กๆน้องชอบมากนั่นแหละ นี่ฮะ ไปฮานขอบคุณครับ
นี่3 เดือนแล้ว
นี่
ดูไปจอนดูดงสวย
นี่
ไหนไหนไหนเอามา
3 เดือนแล้ว
อันนี้เหรอ
ครับ3 เดือนแล้ว
โหตัวใหญ่มากเลย
ไม่จับ
อันนี้ด
ปลาจีน
งปลาจีน
จับได้ไม่จับ
นี่ครับเพื่อนๆอยากดูดงปลาจีน
3 เดือน
อันนี้ 3 เดือน
ใช่
ผมบอกไว้ก่อนแล้วมันใหญ่ได้กว่าได้เยอะกว่านี้อีกเนาะ
อันนี้เลี้ยงจากลูกป้อนเลยครับ
มาพอมันโตใหญ่กว่านี้นะ
สีมันจะเข้มแดงกว่านี้แล้วก็ตัวจะใหญ่กว่าโชค
นี่ แล้วนี่คือยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจยังไง
ก็จับส่งได้ครับ
มาติดต่อได้นะ
ได้ครับ
นี่มาที่ร้านน้องฮานได้
เปิดอยู่ 4,500 ครับราคาก็ลดได้
4,500 เพื่อนๆได้ในราคานี้แล้วเพื่อนๆเอาไปเลี้ยงเนี่ยมันจะสบายใจนะฮะไม่ต้องกังวลว่าอะไรมากมายเลย
ประกันว่าเชื่องจับได้เลย
เพ ราะเวลาเขาย้ายบ้านเขาก็จะ จะทำความรู้จักนิดหน่อยแล้วก็เขาก็จะเหมือนนี้เลยฮะสนิทอย่างนี้เลย
ใช่ไม่ต้องกลัวแล้วว่าไม่ต้องกลัวว่าจะกัดไม่กัดแน่นอน
นี่ ครับเพื่อนๆมาดูได้นะ
3 เดือน
3 เดือน
มีตัวผู้ตัวเมีย
นี่มีทั้งตัวผู้ตัวเมียราคาเท่ากัน
เท่ากันครับ
นี่ผมให้ดูเลยฮะเพื่อนๆนี่สวยงาม
ไม่ใช่ว่าเป็นปีนะ3 เดือนจริงๆอายุ3 เดือน
ผมดูแล้วมันโหใหญ่มากเลย ดงเนี่ยมีความ ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า พันธุ์ใหญ่แต่ นั่นแหละเราบางทีมันอาจจะเหมือนเท่าๆน้องแมวเลยมั้ง <laughs> ลูกแมวนะ
ก็ถ้าเลี้ยงสมบูรณ์ก็พวกกับลูกแมวเปอร์เซียประมาณสัก 3 ได้ประมาณนั้นนะครับ
เนี่ยฮะ นี่อยู่ว่าที่เพื่อนๆเลี้ยงยังไงนะบางคนต้องบอกเลี้ยงไม่โตก็ไม่รู้ว่าเลี้ยงยังไงใช่ไหมต้องเลี้ยงแบบนี้ต้องมาปรึกษาคนเลี้ยงนี่ ไปทานขอบคุณมากครับ นี่อาทิตย์ที่แล้วมาไม่ทันฝนตกก่อน <laughs> พอลงจากตึกโอ้โหไปหมดแล้ว <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเราจะไม่แวะมาถ่ายนะครับโอเคครับ นี่ ตรงเนี้ย เราก็จะเดินสบายๆเมื่อกี้อาจจะแออัดแต่ตรงเนี้ยโซนตรงเนี้ยจะเปิดทุกวันนะครับเพื่อนๆนี่ ใครอยากได้ ปลากัดสวยงาม ปลากัดที่คัดแล้วต้องมาที่นี่ฮะ Family Rabbit สวัสดีครับ นี่
ฝากด้วยครับ
เพื่อนๆผมไม่ดูเลย นี่ตอนนี้มีของดูเยอะเลยวันนี้มีแพะไหม
หมดเลยครับแพ้เกลี้ยงเลยต้องออเดอร์ครับถ้าลูกค้า
แพะแคะนะครับเพื่อนๆต้อง pre-order ให้กับที่ร้าน Family Rabbit มาได้แล้วก็โทรสอบถามตามเบอร์นี้ก่อน
ใช่ครับ
นี่ นะ
เบอร์นั้นได้เลย
โอเคครับ
ได้หมดทุกอย่างเลย
เนี่ยแต่ตอนนี้หน้าร้านถ้าเพื่อนๆอยากได้ปลากัดมาตรงนี้เลยฮะ นี่มีเยอะแยะมากมายเลยฮะ
เยอะเลย
นี่ฮะ นี่ผมไม่ใช่ไม่ที่ผมแพนเร็วๆนี่ไม่ใช่อะไรผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูครบเพราะกลัวแล้วฝนตกมา
ใกล้ละใกล้ละ
<laughs> แต่เพื่อนๆ ถ้าฝนตกเพื่อนๆก็ไปหลบที่เจเจมอก่อนแล้วพี่เขาว่าเปิดทุกวันนี่อย่างแมงมุมตรงเนี้ยผมให้เพื่อนๆดูเลย นี่
จริงๆที่ร้านมีแทบทุกอย่าง
ใช่ผมมา พาเพื่อนๆมาดูนี่มีครบเลยเพื่อนๆอยากได้ exotic หรือว่าแมงมุมหรือว่าอะไร
หางอ้วนก็มีนะหางอ้วนไซส์เล็กเหมือนเนี้ยบางคนแบบอยากเริ่มเลี้ยงตั้งแต่ไซส์เล็กๆครับตุ๊กแกหางอ้วนครับ
ฮะ นี่เดี๋ยว
นี่
มีโอ้น้องน่ารักมาก
ใช่ครับกินอาหาร2-3 วันครั้งครับสามารถกินแมลงแช่แข็งได้แล้วครับหัดกินแล้ว
กินเองได้เลย
จริงๆเราป้อนดีกว่าครับสร้างความคุ้นเคยให้กับเขาอะครับ
ก็คือจะ เราก็จะได้สนิทกับเขาหน่อยก็ป้อนง่ายๆง่ายๆเพื่อนๆก็คีบหนอน
ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็
ใช่
แย่ที่ปากเขาเดี๋ยวเขาจะกินเอง
พวกนี้สุขภาพดีส่วนใหญ่ผมก็รับมาตั้งแต่ไซส์เล็กๆเอามาดูแลเองครับ
นี่เอามาดูแลเองเพื่อฝึกให้เขา
ใช่
ได้คุ้นกับที่จะไปเลี้ยงนะ
เพราะว่าจริงๆอ่ะไซส์เด็กๆเนี่ยเราจะเจอปัญหาบ่อยก็คือกินค่อนข้างยากครับแต่ถ้าเป็นพวกนี้ก็คือผมหัดกินแล้วก็คือกินค่อนข้างง่าย
นี่
เริ่มต้นตั้งแต่มีตั้งแต่1,700 บาท จนถึงประมาณ4,500ครับ
ราคาเริ่มต้นนี่คือ
normal
1,500 บาท แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้ม็อบสวยๆราคามันก็ขึ้นตามตรงนั้นนะครับนี่
ใช่ใช่ครับ
ยังไงฝากร้าน Family Rabbit โอ้ยมีอะไรเนี่ย
ครับ ตัวนี้เป็น่มันตะขาบครับ
นี ตะขาบ
แผ่นดูได้ครับห่างๆหน่อยโอเคได้ครับ
โอ้
สวยเลย
อ๋อเขาเลี้ยงกันอย่างนี้ใช่ไหม
บ้านเราเลี้ยงครับเลี้ยงแบบนี้เลยตะขาบต้องมีความชื้นนิดนึงสามารถให้กินพวกแมลงหรือว่ากินหนูแดงได้ครับถ้าเป็นไซส์นี้
อ๋อครับ
ใช่แล้ว
มา ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นี่ เรา
น้องงูก็เยอะ
เนี่ยผมยังไม่อยากขนาดผมมาเนี่ย คือแพนตรงไหนมีของเต็มไปหมดเลยฮะที่ร้าน Family Rabbit
ใช่ครับเยอะครับมีทุกอย่างเลย
นี่ พวกงูพวกนี้ก็มี
ได้เลย
อันนี้บอลใช่ไหมครับ
บอลครับบอลที่ร้านจะมีบอลคอนคิงครับแต่ว่าอันเนี้ยก็จะเป็น
นี่
king snake ครับก็จะมี MBK ด้วย
อ๋อ นี่
เนี่ย MBK ก็จะแบบเป็นตัวที่แบบ คนนิยมเลี้ยงมากๆครับ
อืม
เป็นงูดำ ที่เคยมีข่าวว่าทำหลุดอะไรแบบเนี้ยแล้วมันคล้ายๆลักษณะคล้ายๆแบบงูอะไรแบบเนี้ยงูพิษอะไรแบบเนี้ย
อื ม แต่มันไม่มีพิษใช่ไหม
ไม่มีพิษครับ
นี่ผมให้ดูเลย
สวยเลย พวกนี้จะมีตัวผู้จริงๆแล้วเรามีลูกไฮบริดด้วยครับไฮบริดจะเริ่มต้นตั้งแต่3ใบเทา3,000
3,000ไฮบริดมันจะต่างยังไงครับ
ใช่ ไฮบริดมันจะมีลายนิดหน่อยครับ
อ๋อมัน special
มันจะมีความลาย มันจะมีลายนิดหน่อยแต่ความเป็นจริงมันจะได้เรื่องของโครงสร้างตัวมันจะใหญ่กว่าพวก
นี่
MBK
แต่ถ้าเป็นสี normal มันก็เป็นสีดำอย่างนี้ King Snake นะฮะ
ใช่ครับ จริงๆเรามีดำขาวนะครับเป็นงูดำที่ทำให้ขาวก็จะแพงกว่า
นี่เพื่อนๆดูเขาจะนิ่งเลยฮะ
นะครับความถ้าเป็นไฮบริดมันจะมีความลายเห็นไหมเอ่ย
อ่าฮะ
น่าจะเห็นอยู่พวกนี้ก็คือเริ่มต้นตั้งแต่3,000 3,000 3,500ครับ
เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยมาได้ที่ร้าน
แต่ถ้าเป็นพวกนี้เริ่มต้น6,000 ถ้าเป็นตัวเมียเริ่มต้น7,000
Family Rabbit ยังไงขอบคุณมากยังไงเดี๋ยวเจอวันปกตินัดทำรีวิวอีกทีหนึ่งได้ไหมฮะเฉพาะที่ร้านนะฮะ
ใช่ ครับ ได้ครับมาได้เลย ได้เลยครับมาได้เลย
เดี๋ยว ผมโทรนัดอีกอะวันไหนจะเป็นวันธรรมดานะครับ
ได้ ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นี่เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทำรีวิวที่ร้าน
ได้เลยยินดีครับ
Family Rabbit ครับ เพื่อนๆก็ดูวิดีโอผมแล้วก็เข้ามาหาพี่เขาได้เลยนี่ประกาศสวัสดีครับวันนี้นกเสียงไม่มีเหรอ
นกเสียงเหลือแค่นี้เลย
นี่เหลือแค่นี้เอง
เอาเข้าลำบาก
ฮะ มีแค่นี้เองครับ
ใช่ครับ
เนี่ยเพื่อนๆอยากได้นกเสียงมาที่ร้านเฮียเขาได้นะฮะนี่ ลงประตู3 jjmall เจอข้างหน้าได้เลยแต่ตอนนี้ที่ดูอยู่เนี่ยคือมีปลากัดเยอะเลย นี่ นี่ผมขออนุญาตนะฮะ นี่
อันนี้เป็นปลาหม้อสายกัด
อ๋ออันนี้สำหรับต่อสู้เลย
ใช่
คือใครนิยมต่อสู้อันนี้คือเราพูดเนี่ยเพราะที่บ้านเราเป็นกีฬาเนาะเราขอพูดได้นะคือเดิมของมันก็คือเป็นปลากัดอะใช่ไหม
ใช่ครับ กีฬาอยู่แล้ว ตีไก่กัดปลา
แต่นี่เป็นหม้อใส่มาเลย
มาเลลูกร้อย
ลูกร้อยโอ้โหนี่เพื่อนๆถ้าเป็นเพื่อนๆสมัยก่อนน่ะที่เราไปช้อนตามท้องนาน่ะเราก็จะเจอปลากัดอย่างนี้แหละ แต่เดี๋ยวนี้ง่ายมากไม่ต้องไปตามท้องนาเลยเนี่ยมาเลือกตรงนี้ได้เลยเนี่ย
ครับ
ราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ปลาชุดนี้ตัวละ150ครับเป็นปลาเบอร์บ่อ
อ๋อ150เองนะครับเพื่อนๆนี่แล้วก็ผมบอกเนี่ยมีเยอะมากเลย เพื่อนๆต้องมาดู
อันนี้สายนครปฐม
นี่ผมขออนุญาตเอาออกได้ไหมครับ
ได้ครับ
นี่ เนี่ยปลากัดเวลามาดูพี่เพื่อนๆก็ต้องเปิดอย่างเงี้ยให้เขาคีบ ออกมาให้เราเห็นเนี่ย โอ้สวยงามแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ปลากัดสวยงามก็มาทางนี้ นี่ก็มี
แดง butterfly
half moon มีอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
แดงที่ขอบขาวอ่ะ
นี่
ตัวแดงแล้วขอบ
เฮียขอบคุณมากครับ
แล้วก็ blue butterfly ตัวน้ำเงิน
เดี๋ยวไป นี่ เนี่ยน้องๆเขามาดูเนี่ย
กบก็ยังเหลือนะ
วัยรุ่น มาดูเลย
อาทิตย์
<laughs> ขออนุญาตเห็นหลังนะเห็นหลัง นี่ น้อง
จะเป็นแวนด้า
มาสอบถามได้กบ horned frog ก็มีนะฮะเนี่ยผมให้ดู นี่สีสวยงามมากมาย
นี่อาทิตย์นี้เข้าใหม่
นี่ โอ้ อันนี้ใหญ่มากเหมือนกบยางนะ
ได้ก็มีเดี๋ยวไปซื้อ
อันนี้เขาเรียกกบอะไรครับ
African blue frog
African Bullfrog เพิ่งเข้ามา
ใช่
เนี่ยเพื่อนๆดูคลิปนี้ถ้าอยากได้รีบมาเลยนะราคาเกินได้ไหม
อันนี้พิเศษดีหน่อยมันสว่างก็1,000 กว่าบาทครับ
4,000 กว่าบาทเองครับเพื่อนๆแล้ว
เมื่อก่อนแพง
เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบมานี่ได้เลยลงประตู3มาหาพี่เขาได้เลยแล้วก็เรื่องราคา1,000 กว่าบาทเนี่ยเพื่อนๆก็ลองมาต่อรองกัน
ครับ
มาซื้อขายกันตรงนี้นะฮะ
ครับผม
เปิดทุกวันใช่ไหมครับ
เปิดทุกวันครับ
แล้วมันจะใหญ่กว่านี้ป่ะครับพวกนี้
ใหญ่ได้อีก
อ๋อเนี่ย
ในบางตัวถ้าเลี้ยงดีๆก็เป็นโลได้
โอ้
เกือบ1 โลเกือบดีกว่าใช้คำว่าเกือบ
นี้เลยใช่ไหมครับพี่อย่างนี้เลย
ลูกฟักทองย่อมๆได้
<laughs> นี่ถ้าเราเลี้ยงแล้วก็ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจมาดูแล้วก็มาสอบถามวิธีเลี้ยงวิธีอันเนี้ยพี่เขาบอกได้หมด
บอกหมดครับบอกได้หมด
เพราะพี่เขาจะแนะนำเนาะยังไงขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผม
นี่ไปนี่ horned frog ก็ horned frog มีเยอะเลยนะก็นี่ร้านพี่ครับผมบอกให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆ นี่
มันไม่พองได้ไงน้องเปิดตลอด
ลง เฮ้ยโทษครับ ลงประตู3เนี่ยฮะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆก็ลงมาตรงนี้ มาเจอร้านพี่เขาก่อนนะ นี่ โหตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเนี่ย คือผมบอกให้ก่อน ปลากัดเนี่ย ต่างประเทศเขานิยมนะปลากัดไทยเราเนี่ยสวยงามเนี่ยเพื่อนๆก็จะมีเนี่ยพวก ไม้น้ำอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยหรือไม่ก็นี่เราเดินมาอย่างเงี้ยเราจะถึงโซนที่เป็น โซนสัตว์เลี้ยงข้างตึกเจเจมอลล์แล้วนะฮะเนี่ยเราก็มาหาใครอยากได้พวกกรง ที่เป็นกรงของแฮมสเตอร์ เนี่ยฮะ มีเยอะแยะมากมายหลายขนาดเลยนะฮะเพื่อนๆเนี่ยฮะ แล้วก็นี่ มีตะกร้าใครอยากได้ตะกร้าแบบนี้ก็มีนี่กรงแบบนี้ก็มีเนี่ยฮะเพื่อนๆนี่ ใครอยากได้ของซื้อของเสร็จก็ไม่ต้องไปไหนมาซื้อกรงอย่างเงี้ยเนี่ย บังเขาปวดหัวแล้วปวดหัวบ้าง <laughs> เนี่ยมาดูได้ตรงนี้มีของเยอะแยะมากมายเนี่ยอย่างนี้ ก็มีเนี่ย อันนี้ไว้นอนให้กับ
บริการเต็มที่เต็มร้อยครับ
ชูก้านอนอะไรเงี้ยเนี่ยราคาผมว่าไม่แพงเพื่อนๆลองมาสอบถาม เนี่ยที่ให้น้ำอะไรเงี้ยหรือไม่อันนี้ก็เป็น ไอ้นี่ฮะเป็น ตู้กล่องใส่พวก exotic ใส่พวกอาหาร bearded dragon หรือว่าอะไรเงี้ยมีหมดเยอะมากเลยครับ นี่ แล้วตอนนี้ใครหาอีกัวน่าเนี่ย มาดูได้ฮะเนี่ย มีเยอะมากเลย นี่หรือว่าจะเอาตัวใหญ่ก็มี นี่ ผมให้ดูเลยฮะ นี่ เนี่ย ผม เดี๋ยวผมแวบให้พี่บัตรดูก่อน เนี่ยเรามาถึงตรงนี้ก็จะเจอร้านพี่บัตรเนี่ยผมจะหยุดตรงเนี้ย
โอ้โหอาทิตย์นี้ต้องรีบถ่ายเลยเร็ว
ฝนตก
โอ้โหลูกค้าเมื่อกี้มาถล่มทลายเลย
เนี่ยพออาทิตย์ที่แล้ว เราฝนตกอ้าวอันนี้ใครเอามาให้เนี่ย
ลูกค้ามาให้สองตัว
โอ้ยตัวอ้วนเลย เนี่ยมาที่ร้านพี่บัตรสามารถ
อาทิตย์นี้โมซี่เยอะแล้วราคาไม่ปกติให้1,200เท่านั้น
เล่นจับ เพื่อนๆ
1,200กับ1,300เกรดนี้เลยหัวข้อ
ต่อดูครับ
เหลือไม่กี่ตัวแล้ว ราคานี้ไม่มีอาทิตย์นี้อาทิตย์เดียว
นี่ แล้วหัวเห็นหัวใจชัดเจนเลย
ไม่ใช่ครอบเขา
ครอบเขาอ๋อเนี่ยใครอยากได้มาที่ร้านพี่บัตรนะฮะ
หัวเลย นี้เลย
นี่เชื่องเชื่องอย่างนี้เลยนะฮะเพื่อน
ผู้ 1,200ตัวเมีย1,300
ๆตัวผู้1,200ตัวเมีย1,300นะฮะเพื่อนๆ
ถ้าขาว VIP 600ตามเดิม
ถ้ามาแล้วถูกใจแกก็
ขาวอย่างนี้
ขาวอย่างนี้คือยังไง ลูซิติกยังไง
600ตัวผู้
ลูซิติก
ตัวเมียเอาไป800
ตัวละ600ฮะตอนนี้
ราคาเขาลบกัน
นี่
ถ้าไม่ลบไม่ราคานี้
ฮะเพื่อนๆมาที่
อาทิตย์นี้สวยของจริง
สวยมากเลยนี่กำลังจะหนีมาพี่บัตรเนี่ยโมซาอิตรงแต่ตอนนี้ที่เท่าที่ผมดูโมซาอิเยอะมากที่ร้านพี่บัตรนะฮะนี่ ผมให้ดู
มีลูกค้ามาเอาไปหลายตัวแล้ว
เนี่ยฮะ
ดูความสวยดูความแข็งแรง
นี่ คือความเชื่องความนิ่งเนี่ยจะไม่มีแบบแงนะฮะ
สวยมาก ลงในเที่ยวที่แล้วยัง1,800 1,600เลยตัวเมีย1,800ตัวผู้ 1,600และทีนี้เหลือ1,200กับ1,300
ใช่ เนี่ยมานี่ เนี่ยฮะ ใครอยากได้ชูก้าดีๆราคาถูก
เขาลบกันราคาถูก
มาที่ร้านวิบัตินะ
และขาวมีให้ได้4คู่
วันนี้เหรอ
วันนี้ไปแล้ว2
นี่
เหลือ 3คู่เหลือ3คู่
เพื่อนๆผมบอกให้เพื่อนๆเพื่อนๆมาเช้าๆเลย
มาหน้าร้านเนี่ยมาดูโมซี่เยอะๆเป็นไง
นี่
มาถ่ายหน้าร้านโมซี่เยอะ
เนี่ยผมให้ดูเต็มเลยนะฮะเนี่ย
แล้วสวยทุกตัวด้วย
โอ้โห
ราคาจับต้องได้
ราคานี่จับต้องง่ายๆเลยฮะ ไม่ต้องห่วงฮะชูก้าที่นี่
เมื่อเช้านางแบบเนี่ยดูสภาพเราชูก้าที่นี่ขาว
นี่ครับหยอกๆกันนะฮะ
VP เหมือนเด็กฝรั่งกับเด็กไทยแต่ตัวนี้เชื่องและสมบูรณ์แบบ
ไอ้นี่มัน
โบ
ถ้าโยนจากตึก20ชั้นนี่ ไม่ตายใช่ไหม
หายจากชั้นบนแล้ว คุณดูความสวยเหมือนเด็กฝรั่งกับเด็กไทย
เนี่ยสวยงามมากนะเพื่อนๆนี่ขาวจั๊วเลยครับ นี่
ราคาเดียวกัน ไม่ใช่ว่าตัวนี้สวยราคาเพิ่มไม่ใช่
ราคา ตัวผู้700ตัวผู้600 600
600 700ไม่เอาแล้วขายร้านอื่นเขาด่าเล่น
เอ้ดีฮะ นี่ฮะเพื่อนๆ
อันนี้ดูสภาพดูสภาพ
ผมบอกเลย มาคุยกับแกได้ถ้าเพื่อนๆซื้อหนึ่งตัว
หาหมดนะไม่ได้ว่าพูดเล่น
ถ้าวนไปก็หมด นี่ผมไปดู
อันนี้คัดพิเศษ
กี่เดือนนะ
2 เดือนครึ่งเลี้ยงเดี่ยวก็จะเป็นนิสัยคน
เนี่ย
แต่เดี๋ยวไงก็ต้องซื้อตัวอยู่ดี แต่ถ้าเชื่อผมอ่ะ
เพราะ
ซื้อเป็นคู่ดีกว่ามันจะแย่งกันกินแย่งกันเชื่อง
เนี่ย ดูแลราคาขายของพี่บัตรนะครับ
มันจะมี อยากให้มานี่นะ
ครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆได้เดินโซนสัตว์เลี้ยงตรงส่วนที่หนึ่งที่ผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะเพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าที่นี่มีอะไรขายเยอะแยะมากมายเลยเพื่อนๆดูวิดีโอผมก็แวะมาที่นี่ได้นะฮะยังไง ส่วนตรงนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมจะต่ออีก คลิปหนึ่งตรง ข้างตึกเจเจมอข้างหลังเราเนี่ยฮะเพื่อนๆ